พีพีบิวกิ้นควงคู่เปิดใจพร้อมตอบคำถามที่หลายคนไม่เชื่อว่าพีพีบิวกิ้นเป็นแค่เพื่อนกัน
เรียกว่าเกือบจะตีกันทั้งคลิปค่ะ เป็นคู่ที่สนิทกันสุดๆ สำหรับบิวกิ้นพุฒิพงศ์และพีพีกฤษฏ์ งานนี้ทั้งคู่เปิดใจผ่านช่อง YouTube สุดสัปดาห์ทีวี เรียกว่าต่างคนต่างไม่ยอมกันเลยทีเดียวค่ะ เป็นการเถียงและตีกันที่น่ารักเหมือนแฟนหยอกล้อกันสุดๆ เมื่อถามว่าถ้าอีกฝ่ายงอนจะรู้ได้ยังไง พีพีบอกว่ารู้แต่ไม่สนใจ ด้านบิวกิ้นบอกว่าผมไม่ค่อยงอน พีพีบอกว่าจริงๆบิวกิ้นไม่ค่อยงอน แต่จะเป็นพีพีที่งอนมากกว่า หน้าวิงเวียง บิวกิ้นเสริมต่อว่า ถ้าเขาไม่คุยด้วยก็รู้แล้วว่าเขางอน ถ้าสมมุติเดินไปจับเขา แล้วเขาตบมือออก ก็คือรู้แล้วว่าเขางอน เขาเป็นคนออกอาการ ค่อนข้างออกอาการเวลาไม่พอใจ เมื่อถามว่า 3 คนที่มีอิทธิพล และคำตอบของทั้งคู่ 1 ใน 3 ทั้งคู่ต่างมีกันและกันค่ะ พีพีบอกว่า 1 ใน 5 ของชีวิตพีพี บิวกิ้นอยู่กับพี เขาเดินทางมากับเราตั้งแต่เราเป็นศูนย์ในอาชีพด้านนี้ จนตอนนี้เรามาถึงตรงนี้แล้ว เขาเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของพีในด้านนี้แล้วเหมือนกัน ในการทำงานตรงนี้ในประสบการณ์นักแสดง รวมถึงประสบการณ์เป็นเพื่อน จะมีเพื่อนสักกี่คนที่เราทำหน้าที่ตรงนี้ด้วยกัน เรามาเล่นละครด้วยกัน เรามาร้องเพลงด้วยกัน ทุกๆอย่างเราทำด้วยกัน รู้สึกว่าเขาคือคนพิเศษอีกหนึ่งคนเลย ด้านบิวกิ้นบอกว่า เราเจอกันตั้งแต่วันแรกที่เรายังเท่ากัน คือเหมือนว่าเราเท่ากัน หมายความว่าเรายังเป็นเด็กม.ปลายเหมือนกัน เรากำลังจะเข้ามหาวิทยาลัยเหมือนกัน มีประสบการณ์ชีวิตที่คล้ายๆกัน อยู่โรงเรียนชายล้วนเหมือนกัน เรามีความเข้าใจในหลายๆเรื่องที่ค่อนข้างเหมือนกัน แล้วหลังจากนั้นเราก็ร่วมเดินทางมาด้วยกัน เขามีอะไรดีๆ เขาก็อยากจะพาเราไป เรามีอะไรดีๆ เราก็อยากจะพาเขาไปเหมือนกัน เราส่งเสริมซึ่งกันและกัน ถ้าชีวิตผมไม่ได้เจอพีพี ผมก็จะไม่เป็นผมที่เป็นเหมือนทุกวันนี้ และคำถามที่ถามว่าหลายคนไม่เชื่อว่าบิวกิ้นและพีพีเป็นแค่เพื่อนกัน บิวกิ้นตอบว่าเป็นเพื่อนกัน ถามว่ามากกว่าเพื่อนไหม มองว่าเป็นเหมือนครอบครัว บางอย่างอาจจะพิเศษ และไม่ได้มีคำนิยามว่าคืออะไร เพราะมันพิเศษมาก ขณะที่ทางด้านพีพียอมรับว่าบิวกิ้นไม่ได้มีสถานะเป็นเพื่อนหรืออะไร ไม่ได้จำกัดคำนั้นไว้ เพราะสิ่งที่เรามีให้กันตลอด คือความรู้สึกที่ดี ความหวังดี คือมันมีค่ามาก